วันนี้เราตามรอยเชฟกระทะเหล็กมาครับทุกคนเขามาเปิดร้านขายครัวซองครับผมคนต่อแถวเยอะมากราคาต่อชิ้นที่นี่ชิ้นละ100 200ครับผมมันรสชาติมันจะแตกต่างอะไรกันมากมายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรารีวิวไหมครัวซองถูก vs แพงฮะอันนี้คือครัวซองจากร้านสะดวกซื้อครับผมนี่ วันนี้หนักเลยอะ ครัวซองที่ดีควรข้างนอกกรอบข้างในเหนียวนุ่ม200เท่าไหร่อะ
230
ผมซื้อ วันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นวันที่ถ่ายคลิปที่วุ่นวายที่สุดวันหนึ่งฮะวันนี้เราตามรอยเชฟกระทะเหล็กมาครับทุกคนเขามาเปิดร้านขายครัวซองครับผมนะฮะแล้วเขาเคลมว่าเป็นร้านขายครัวซองที่ดังที่สุดอยู่ในขณะนี้อยู่แถวแถวพรานนกฮะซึ่งระหว่างทางที่เราขับมาเนี่ยก็ได้แต่สงสัยว่าเอ๊ะ วิวแบบนี้เนี่ยมันควรจะขายหนูนาไหมนะครับผมมันควรขายพวกนั้นไหมมันควรมีร้านครัวซองที่แบบชื่อดังคนมาเยอะๆเนี่ยมาเปิดอยู่แถวนี้ไหมแต่ว่าพอมาถึงฮะปรากฏว่าโอ้โหร้านแทบแตกนะครับผมอย่างที่เขาบอกว่าเป็นร้านครัวซองที่ดังที่สุดอยู่นะตอนนี้นะครับคนต่อแถวเยอะมากวันหนึ่งเปิดจองคิว200คิว3รอบก็คือ600คิวเท่านั้นแล้วก็คนนึงเนี่ยจำกัดปริมาณอยู่ที่5ชิ้นต่อคนด้วยคือปกติเนี่ยผมเป็นคนไม่กินครัวซองเว้ยกลัวอ้วนไงเรากลัวอ้วน ครัวซองมันเนยเยอะไงกลัวอ้วน <laughs> ส่วนใหญ่จะถนัดเป็นงานคอซองมากกว่า <laughs> นะครับผมก็เลยได้แต่สงสัยว่าเอ๊ะมันมีดีอะไรขนาดนั้นฮะคนแบบไหนครับผมที่จะมาเปิดร้านขายครัวซองในที่แบบนี้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราตามไปดูเลยดีกว่าว่าหน้าตาของครัวซองที่ร้านนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วทำไมมันถึงโด่งดังขนาดนั้นคนตามมากินเยอะขนาดนั้นครับผมไปเราไปดูที่หน้าร้านกันเลยดีกว่านะฮะแล้วก็ตอนนี้ปัญหาสำคัญเลยนะครับกูไม่รู้ว่าชื่อร้านมันอ่านยังไง
เดี๋ยวแต่พี่เลย
กูรู้แต่ชื่อเชฟนะครับผมชื่อว่าพี่เจมส์เนี่ยเราไปมั่วๆเอานะนี่ ชื่อร้านว่า James Boulangerie ครับผมคำว่า Boulangerie เนี่ยแปลว่าร้านขนมปังนะคนมาต่อคิวเยอะมากดูรถดิมึงดูคนดิมาเพื่อซื้อครัวซองเว้ยแล้วที่สำคัญเลยคือชิ้นราคาต่อชิ้นปกติครัวซองชิ้นเท่าไหร่20แพงแล้ว30แพงแล้วที่นี่ชิ้นละ100 200ครับผมคนตามมากินเยอะขนาดนี้เพราะฉะนั้นอยากรู้จริงๆว่าใจคอเนี่ยทำด้วยอะไรจิตใจของคนที่จะมาเปิดร้านครัวซองในที่แบบนี้แล้วขายดีด้วยเนี่ยจิตใจเขาทำด้วยอะไรตามไปดูไหม
สงสัยไหมพี่
สงสัยตอนนี้สงสัยแล้ว
สงสัยไหมทำไมต้องมายืนตรงนี้
<laughs> สงสัยว่า
ทำไมต้องมาเปิดกลางแดด
<laughs> ข้างในก็มีแอร์เย็นๆ ผมว่าถ้าคนประมาณนี้นะอย่างเดียวคือลงทาน <laughs> ลงทานแจกกินฟรีอะนะครับแต่ว่าน่าแปลกใจมากชิ้นละ100-200 บาทนี่คือเมนูของที่ร้านเขาครับผมมีครัวซองทั้งหมด5แบบเว้ย5แบบ5ชนิด5รสชาตินะครับผมราคาเริ่มต้นอยู่นี่เลยครัวซองธรรมดานะครับผมคือ85 บาท นะครับผมแล้วก็แพงที่สุดเนี่ยอยู่ตัวไหนว้าย230 บาทนะครับเป็นแมคคาเดเมียเอ้ยแต่พอเข้าใจได้นะแมคคาเดเมียมันแพงนะ วันนี้เราลองไหมลองทำคอนเทนต์แบบยูทูบเบอร์ทั่วไปไหมตามเทรนด์ยูทูบเบอร์ถูก vs แพงไหมวันนี้มาด้วยความสงสัยล้วนๆเลยเว้ยครัวซองเนี่ย20 บาทผมว่าแพงแล้ว30 บาทผมว่าแพงแล้วส่วนประกอบมันน่าจะไม่ซับซ้อนอะแป้งเนยยีสต์แล้วก็เอาไปอบมันรสชาติมันจะแตกต่างอะไรกันมากมายนะครับผมสำหรับไอ้ครัวซองราคาถูกกับของแพงๆเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เรารีวิวไหมว่าครัวซองถูก vs แพงฮะแล้วก็ที่ร้านเขาเนี่ยมันจะมีเป็นเครื่องดื่มไหมเครื่องดื่มแล้วก็มีเค้กมาแซมนะครับแต่ว่าจุดขายดีเลยเนี่ยคือครัวซองด้านหลังของเราเชฟเจมส์ผมดูประวัติเขามาแล้วเขาเป็นเชฟที่เรียนมาจากเลอกระดองเบอร์เว้ยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาเรียนจนเขาได้เป็นอาจารย์สอนน่ะแล้วตอนนี้เนี่ยเขาออกมาเปิดเป็นร้านครัวซองแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากแล้วเนี่ยข้างหลังเนี่ยอันนี้คือคนที่เขามารอคิวนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ด้วยน่าแปลกใจมากนะว่าครัวซองชิ้นละ100-200เนี่ยทำไมมันขายดิบขายดีขนาดนี้นะครับผมไปดูดีกว่านะครับ ได้ยัง ชัดไหม
ไม่ชัดเลย ต้นไม้ชัดเลย
กู
ต้นไม้ชัดแจ๋วเลย
อ่ะฮะเรียกว่าก่อนที่เราจะไปเจอกับครัวซองระดับเทพอะเนาะวันนี้อย่างที่บอกว่าเราลองคอนเทนต์แบบยูทูบเบอร์สักนิดนึงนะครับผมสำหรับครัวซองถูก vs ครัวซองแพงสิ่งที่เราได้มาฮะอันนี้คือครัวซองจากร้านสะดวกซื้อครับผมนี่ปิดตาไว้นิดนึงฮะราคาเท่าไหร่วะนัท
13 บาท
เฮ้ย
ได้แล้วแค่นี้
13 บาทนะมี3รสด้วยนะทำเป็นเล่น13 บาทนะครับผมอันนี้คือครัวซองที่ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อผมว่ามันน่าจะไม่มีอะไรถูกไปกว่านี้แล้วไหมขนาดเป็นไงดูขนาดก่อนขนาดก็ไม่เล็กนะ13 บาทนี่2ชิ้นก็อิ่มก็ง่วงอยู่นะกินตอนกลางวันน่ะก่อนที่เราจะไปลองชิมครัวซองระดับเทพเนี่ยผมอยากรู้ว่ารสชาติมันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเราก็เลยต้องเริ่มต้นจากครัวซองธรรมดาก่อนแล้วบีให้ดูเดี๋ยวบีให้ดูฮะทุกคนข้างในเนี่ยผมว่ามันจะต้องแบบกรอบนอกนุ่มในนี่ไงเป็นไงปึ๊บ
ยางรถยนต์นะเนี่ย
นี่13 บาทเอ้ยแต่ผมว่าก็ไม่เลวนะนี่มือก็มันๆอยู่นะแสดงว่าเนยถึงอยู่นะนี่ข้างในผมให้ดูข้างในก่อนข้างนอกเนี่ยผมว่ามันก็สีสันก็ครัวซองทั่วไปนะความมันวาวนี่ได้อยู่นะแต่ข้างในดูแบบจะมั่วๆหน่อยฮะลองชิม ไม่เลวนะทุกคนอันนี้คือครัวซองที่ผมกินมาโดยตลอดอะเพราะคนอย่างผมนี่ของแพงผมไม่กินอยู่แล้วไงไม่เลวรสชาติก็ครัวซองทั่วไปเลยมีความหอมหอมนมหอมขนมปังอะไรอย่างเงี้ยไม่เลวนะอันนี้ลองอีกรสหนึ่งรสนมสด นี่รสนมสดนะ13 บาทนะทุกคนนี่ข้างในก็มัน จะมีความแบบคล้ายๆขนมปังมากกว่ามันจะออกไม่เป็นชั้นมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับดูคล้ายๆขนมปัง
เหมือนเดิมไหมพี่
รสชาติเหมือนเดิมไม่รู้มันจะเปลี่ยนสีซองทำไม
ก็นั่นแหละใช่
รสชาติเหมือนเดิมเลยฮะแล้วก็อันนี้เป็นโฮลวีตใช่ไหมธัญพืช วันนี้หนักเลยอ่ะ อันนี้คล้ายๆขนมปังโฮลวีต
ใช่
มันจะลดความหอมเนยลงมานิดนึงนะครับแต่แทรกด้วยกลิ่นของโฮลวีตกลิ่นของงาอะไรเงี้ยผมว่าไม่เลวนะ13 บาทผมอยู่ได้นะแต่วันนี้ฮะเรียกว่าเรามาเยือนที่ร้านเจมอะไรนะขออีกทีดิ James Boulangerie พี่เจมเขาให้สัมภาษณ์ป่ะ ได้ป่ะเอาพี่เขามานั่งคุยด้วยดีกว่าเพราะว่าจะให้กูมาให้ความรู้เนี่ยไม่มีแน่นอน นี่มีเน็กไทให้พี่สักเส้นไหมมันตื่นเต้นไงไม่รู้เอาครับทุกคนตอนนี้เนี่ยอยู่กับพี่เจมส์แล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เจมส์ครับสวัสดีครับนะครับผมอันนี้คือพี่เจมส์เชฟเจ้าของร้านของเรานะครับพี่เคยดูช่องผมไหม
ก็เคยดูผ่านๆอยู่ครับ <laughs> แต่แฟนผมเป็นตัวยงเลยนะ <laughs> ครับ
ดีใจ นะครับเฮ้ยผมก็ติดตามพี่เนี่ยติดตามจนผมตามมาเลยเนี่ยคือเป็นร้านครัวซองที่โด่งดังมากนะพี่เจมส์ตอนนี้ชื่อร้านขอชื่อร้านจากปากพี่เลยดีกว่า
ก็ชื่อร้านชื่อ James Boulangerie
เหมือนที่กูพูดปะวะ
ครับ
เหมือนที่พูดไหมเมนหลักของที่ร้านเนี่ยคือเจ้าครัวซองนี่เอง5แบบ5ชนิดที่มาที่ไปของพี่เจมส์เนี่ยเคยเป็นเด็กที่เรียนไม่ค่อยเก่ง
ครัวซอง ก็คือจบม .6 แม่ก็ให้เลือกอยู่สองเส้นทางก็คือเลือกตัดผมหรือทำอาหาร ใช่ครับ
โอ้ถ้าเป็นน้องผมนี่ไม่เลือกแม่แล้วนะคือไม่สน คืออย่ามายุ่งกับผมอ่ะผมไม่เรียนอะไรเงี้ยแล้วก็พี่เจมส์ก็เลยเลือกว่า
ใช่เลือกด้านอาหาร
เราไปเรียนอะไรยังไงครับพี่เจมส์ครับ
ก็ไปเรียนที่กระดองเบอร์จบม .6 ใช่
ไปเรียนที่กอดองเบอร์นะครับแล้วก็จนได้เป็นครูสอนเลยอ่ะพี่
เรียนอาหารคาวจบแล้วผมก็ไปเรียนอาหารหวานแล้วก็ฝึกงานต่อครับเทอมที่สองก็ฝึกกับเชฟใหญ่
ครับ ครับผม
ครับแล้วก็เชฟใหญ่เขาก็เห็น เอ้ยเราตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ของพี่เจมส์เนี่ยแนวคิดแปลกมากเว้ยทุกคนอย่างตัวผมหรือว่าเด็กๆหลายๆคนเนี่ยทุกคนถูกปลูกฝังมาว่าเฮ้ยมึงทำในสิ่งที่มึงถนัดดิทำในสิ่งที่รักดิแต่ว่าพี่เจมส์เลือกทำครัวซองเพราะอะไรพี่
ครัวซองสำหรับผมมันเป็นอะไรที่ยากมากตอนที่เราเรียนมันแบบมันเราทำไม่ดีเลย
นี่ เป็นสิ่งที่เราไม่ถนัดเลยอะ
ใช่ไม่ถนัดเลยคือแย่มากๆทำออกมาแบบแย่ที่สุดในห้องเลยเรียกว่าได้
เพราะอะไรพี่มันมีความยากยังไงครัวซอง
คือมันมียีสต์ ยีสต์ก็มีชีวิตแล้วก็เนยก็ต้องแบบอุณหภูมิต้องดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แป้งเนยยีสต์
แป้งเนยยีสต์ใช่ครับ
สามอันแต่ว่ามันมี
ใช่
detail
detail เยอะมากคือถ้าเราทำงานช้าก็เนยก็ละลายเร็วไปก็เนยแตกอะไรอย่างเงี้ยมันหลายปัจจัยมากๆเราแบบรู้สึกแบบมันเป็นกรอบติดอยู่ในใจเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่าเราไม่ถนัดแต่ว่า
ใช่
เราจะทำให้ได้ดีแล้วที่สำคัญคือทำได้ดีจนประสบความสำเร็จมากวันนี้ผมรบกวนพี่เจมสอนผมกินหน่อยได้ไหม
อ๋อได้เลย
คือผมเป็นคนที่ครัวซองอะเคยกินแต่มันก็ไม่ได้ถึงกับชอบกินขนาดนั้นแล้วก็ไม่เคยคิดว่าชิ้นละ100เนี่ย
ฮะ อ่าฮะ
เราจะต้องมาซื้อมากินจริงจังอะไรเงี้ยขอสอนให้ผมเข้าถึงความเป็นครัวซอง
ครับ เอ่ อ
ระดับเทพหน่อยพี่
<laughs> จริงๆใช่
เริ่มจากไหนผมต้องเริ่มจากไหน
original ก็ได้ครับอ่อนๆครับ
ตัวนี้คือ original นะครับผม
ใช่
ราคา
85 บาท
85 บาทสิ่งที่ผมเห็นด้วยตาว่าแตกต่างจากครัวซองปกติเนี่ยคือมันลักษณะมันน่าจะกรอบๆพองๆกรอบๆไหมพี่
ของเรา layer จะเรียงเป็นชั้นให้เห็น
เลย
สำหรับผมนะผมมองว่าข้างในก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ผมว่ารสชาติสำคัญกว่าก็คือต้องกรอบเหนียวนุ่ม
ครัวซองที่ดีควรข้างนอกกรอบ
กรอบข้างในเหนียวนุ่ม
ข้างในเหนียวนุ่มนะครับผม
ครับ
แล้วผมจะลองผ่าดูนะพี่เจมส์ขอลองนะครับพี่
ครับครับ
โอ้โหได้ยินเสียงปะ คือแบบข้างนอกมันกรอบมากฮะแล้วก็ข้างในเนี่ยมันเป็นชั้นอย่างที่พี่เจมส์บอกจริงเดี๋ยวนะเราผมจะพยายามผ่ามานะนี่ มับเขาให้ นี่ขออนุญาตใช้มือนะฮะขออนุญาตใช้มือนะฮะ
ครับ
นี่ฮะอันนี้คือข้างใน นะครับผมจะเห็นได้เลยว่าข้างนอกเนี่ยกรอบมากๆแล้วก็แบ่งเป็นชั้นชัดเจนนะพี่เจมส์
ครับ
นะครับผมพี่เจมส์เคยลองชิมยัง
เคยแล้วครับ
ร้านเขาพี่
<laughs> งั้นผมไม่ชวนพี่กินนะ
ได้อะ
ผมขอลองชิมนะพี่
ลองดูครับลอง
โอ้ครัวซองเซเว่นทิ้งไปเลยอ่ะ
<laughs>
ทิ้งไปเลยอ่ะมันทำเนยมากมันมีความแบบ buttery หน่อยนะครับผมหอมเนยหอมนุ่มแล้วข้างนอกกรอบข้างในมีความเป็นชั้นๆอย่างที่พี่เจมส์บอกจริงแล้วก็มันไม่ได้เหนียวแบบไอ้ครัวซองสำเร็จรูปที่เรากินทั่วไปอ่ะนะครับผมอันนี้คือทำสดวันต่อวันฮะแล้วสมมติซื้อกลับบ้าน
ใช่ ครับ
ทิ้งไว้ข้ามวันอร่อยอยู่ไหมพี่เจมส์
ก็อุ่นเตาอบหน่อยจะอร่อยครับ
นะครับผมอันต่อไปผมต้องชิมอะไรพี่เจมส์
ก็เดี๋ยวค่อยๆไล่ step นะอัลมอนด์ก็ได้ครับ
ตัวต่อไปฮะตัวนี้คือแอลมอนด์ทำไมมันถึงยุบกว่าอันอื่น
อ๋อตัวนี้เราต้องอบครัวซอง original ก่อนแล้วก็ทิ้งข้ามคืนหนึ่งแล้วก็ผ่าแล้วก็ชุบน้ำเชื่อมครับแล้วก็บีบไส้แล้วก็อบอีกรอบหนึ่ง
โอ้ ผมเริ่มเข้าใจแล้วทำไมพี่ถึงจำกัดจำนวนคนซื้อตัวนี้คือแอลมอนด์นะครับราคาเท่าไหร่พี่เจมส์ตัวนี้
ใช่ 120 บาทครับ
120 บาทเนาะมันน่าจะมีความหวานเพิ่มเข้ามาไหมพี่เจมส์ตัวนี้
มีความหวานครับ
นี่
แต่ของเราจะมีไส้อัลมอนด์ครีมข้างในครับ
อ๋อ
ใช่
ไม่ใช่แค่มีแอลมอนด์ข้างบน
ไม่มี
แอลมอนด์ฝานโรยข้างในเป็นไส้แอลมอนด์ครีมด้วยนะครับ
เรามีไส้ด้วย ใช่
ตัวนี้คนที่แบบชอบรสชาติหวานขึ้นมานิดนึงนะ
ใช่ใช่ตัวนี้ขายดีนะครับส่วนใหญ่ผู้สูงอายุหรือว่าเป็นวัยรุ่นก็ชอบ
แล้วมีความกรุบกรอบ
ใช่
มีไอ้เขาเรียก crumble ป่ะพี่
อัลมอนด์
เอา
สไลด์
นั่นดูโง่เลยเอามอน อะไรข้างบนได้ความกรุบกรอบหน่อยนะครับแล้วรสชาติตัวของตัวไส้เนี่ยหอมหวาน
ของหวาน
หอมหวานกรุบกรอบนะครับผม นะครับตัวต่อไปครับพี่เจมส์
ตัวต่อไปเดี๋ยวจะตัดหวานด้วยช็อกโกแลตนะครับ
ตัวนี้นะครับเป็นช็อกโกแลตครัวซองช็อกโกแลตของที่ร้านออกขมๆเหรอพี่ผมดู
ออกหวานหวานขมขม
ตัดดูข้างในฮะ มีใครตัดได้เละขนาดนี้ <laughs> ปกติเขากินแบบหั่นอย่างนี้ไหมพี่เจมส์หรือว่าใช้มือ
ถ้าที่ฝรั่งเศสอ่ะเขาใช้มือกินครัวซอง
แล้วแต่ อ้าว
แต่
คนฝรั่งเศสซะแล้วเรา
คนไทยถ้าไม่ถนัดใช้ ช้อนส้อมมีด
ผมขอใช้ช้อนส้อมดีกว่าพี่ขนาดผมใช้ช้อนส้อมผมยังดูสกปรกเลยพี่ นะครับผม อย่างแรกเลยคือช็อกโกแลตดูเข้มข้นดูจากตาเข้มข้นแล้วก็ให้มาข้างในนี่ให้มาเพียบเลยนะที่เราใช้ฉีดเข้าไปด้วยถูกไหมพี่เจมส์
ครับใช่ครับ
ข้นมาก
เข้มข้นใช่ไหมเข้มข้น
เข้มข้นมากแล้วผมรู้สึกว่าตัวนี้มันมีรสชาติออกเปรี้ยวๆหน่อย
อ่าใช่ครับเพราะว่าตัวช็อกโกแลตที่ผมเลือกใช้มันจะมีติดเปรี้ยวตรงปลายนิดนึง
ติดเปรี้ยวนิดนึงนะครับผมเปรี้ยวๆแล้วก็อย่างที่พี่เจมส์บอกว่ามันมีรสขมเข้ามาหน่อยๆด้วยความที่มันไม่ได้หวานโดดมันทำให้เรากินแล้วเราไม่เลี่ยนเนาะพี่เจมส์เนาะ
ครับ ใช่ กินได้เรื่อย
กินได้เรื่อยๆนะ ความหอมมันของมันอะตีคู่มาด้วยความเข้มข้นของช็อกโกแลตออกเปรี้ยวนิดนึงจากตัวนี้เนี่ยกินเข้าไปเนี่ยหอมเนยเด่นมากตัวนี้ไม่ใช่ช็อกโกแลตเหรอพี่
ๆครับ อันนี้เป็นนูเทลล่าครับ
โหเป็นนูเทลล่านะ
ใช่คือเอาใจคนชอบหวานนิดนึง ครับ
ครับอันนี้จะหวานกว่าตัวช็อกโกแลต
หวานกว่าช็อกโกแลตครับผม
นะครับ ผมไม่อยากผ่าเลยว่ะผมรู้สึกว่าผมผ่าแล้วผมทำให้ครัวซองของพี่มันเละอ่ะนี่ ครับผมดูไส้ข้างในฮะนี่ข้างในเขาก็จะสอดไส้มาเยิ้มๆแบบนี้เลยนะครับผมลองกินนะพี่เจมส์
ได้เลยครับ
แล้วผมชอบตัวนี้คือหวานเลยอ่ะหวานมันตัวนี้หวานมันแล้วได้ความกรุบกรอบความหอมเนยของตัวครัวซองเข้ามาโคตรเข้ากันพี่ ตัวนี้ขายราคาเท่าไหร่พี่เจมส์
ใช่ เท่ากับครัวซอง dark choc ครับ150 บาท
150 บาทเพราะนูเทลล่าให้เยอะด้วยตัวนี้คือครัวซองคาราเมลวานิลาแมคคาเดเมียนี่อันนี้เป็นตัวขายดีสุดป่ะพี่เจมส์หรือตัวไหนขายดี
ใช่ แล้ว แมคคาเดเมีย ตัว ขายดีมากตัวเนี้ยขายดีสุด
มันว่าขายดีทุกตัวแหละ
จริงๆมันขายดีทุกตัวแต่ลูกค้าคือ สั่ง5ชิ้นเนี่ยต้องมีตัวนี้ติดไปตลอด
ตัวนี้เนี่ยผมดูรายการมาเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยสุด
ฮะ
สุดติ่ง
คือตัวเนี้ยผมคิดค้นขึ้นมาเองเพราะว่าคาราเมลใครก็ทำได้เนาะตอนนั้นมันยังมีตัวแมคคาเดเมีย
ครับ
เก็บไว้นานแล้วเราก็แบบเอ๊ะเราจะไปทำอะไรดีถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้มันจะเสียของอะไรเงี้ยผมก็เลยเอามา adapt เอ้ย ลองดูชิมดูแล้วลองกินกับครัวซองโอ้โหอร่อยว่ะก็เลยออกขายเลย
ครับ นี่ฮะเรียกว่ากินคู่กันแบบนี้เลยแต่ไม่มีสอดไส้ถูกไหมพี่เจมส์
ไม่มีสอดไส้
อันนี้คือโปะไว้ข้างบน
พอดีแล้ว ใช่
เอาแล้วถ้าสมมติคนสั่งกลับบ้านอ่ะ
กับบ้านผมมีถ้วย
แย
ใส่แยกให้
กตัวแมคคาเดเมียให้นะครับ200เท่าไหร่อ่ะ
แยกตัวแม็กใช่จะได้ไม่หล่น 230
ผมซื้อ ผมจะทุบกระปุกมาซื้อเลยตอนนี้ เอ้ยแมคคาเดเมียอร่อยจริงมันกินแล้วมันเข้ากันอ่ะพี่คือถามว่ามันเหมือนตัวอัลมอนด์ไหมมันต่างไปเลย
ต่างไปเลย
ตัวสัมผัสของแมคคาเดเมียมันกินแล้วมันจะไม่ได้ถึงกับกรอบเหมือนพวกกินถั่วพวกเนี้ย
อ่าไม่ใช่มันจะ
มันจะมีความแบบตู้ฟันหน่อยอ่ะพี่สรุปว่าวันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนทัศนคติผมไปเลยนะคือวันนี้ผมมาด้วยอคติเล็กๆผมยอมรับเลยว่า
ครับ
ครัวซองมันก็รสชาติมันควรจะเหมือนกันไหมพี่สรุปว่าโอ้โหพูดไม่ถูกเลยอะของที่เขาขายในราคานี้ได้แล้วคนแห่แหนกันมาซื้อเนี่ยอันนี้คือการันตีแล้วว่ามันจะต้องมีอะไรที่เด็ดกว่าไอ้13 บาทไม่งั้นเขาก็คงไปแห่กันไปซื้อ13 บาทแล้ววันนี้อร่อยจริงๆครับพี่เจมส์ขอบคุณมากๆเป็นครัวซองที่อร่อยที่สุดหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าขายดีที่สุดคิวยาวที่สุดแล้วก็คนอยากมากินมากที่สุดนะตอนนี้ครับขอบคุณพี่เจมส์มากๆแล้วเรามีกรอบรูปมอบให้เหมือนรายการไตรภพไหมไม่มี
แล้วมันทำไมไลฟ์อยู่
ขอบคุณพี่เจมส์ครับไม่มีอะไรมอบให้ครับผมแล้วผมจะกินครัวซองพี่ต่ออย่างอร่อยขอบคุณมากขอบคุณมากพี่เจมส์ครับเพราะฉะนั้นใครอยากตามมากินเนาะให้พี่เจมส์ฝากร้านไว้เลยพี่
ขอบคุณครับ ได้ครับผมครับ อ๋อครับก็ฝากร้าน James Boulangerie ด้วยนะครับใน Facebook
ตามไป Facebook
เพจ เจมบูลองเชอรี่แล้วก็ IG
ผมว่ายากเลยสะกดไม่ถูกเลย
เดี๋ยวขึ้นให้
ขึ้นให้ดีกว่า หยุดทุกวันจันทร์นอกนั้นเปิดหมด
เปิด 10 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
ควรมากี่โมงถ้าจะเอาให้ได้กินแน่นอน
ก็ เขามาต่อคิว 8 โมงลูกค้าแต่ร้านเราเปิด
พี่เปิดกี่โมง
10 โมง
โอ้ว่างนะ <laughs> ต้องเน้นย้ำว่าลูกค้าต้องว่างนะครับต้องเป็นคนที่มีเวลาว่างสักนิดนึงอ่ะนะครับผม8 โมงเริ่มมาต่อคิวกันแล้ว
ครับผม
นะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่เจมากๆแล้วก็ยังไงลากันไปก่อนนะครับทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับผมช่อง
ขอบคุณมากครับ
EaterOat แล้วก็ใครอยากกินครัวซองอร่อยๆนะครับผมเจม Boulangerie ชัวรี่เชอรี่ได้หมด
ครับ ได้หมดครับ
นะครับพิมพ์ไม่ถูกแค่นั้นพอเจอแน่นอนสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ